สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Play to Earn Thailand นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Farming Tale กันอีกแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้นะครับ ก็ dev ก็มีอัปเดตมานิดหนึ่งนะว่า beta มันจะเปิดแล้วมันใกล้แล้วมันใกล้ใกล้ใกล้มากๆแล้วนะครับ <laughs> ก็ เออก็รอกันไปนะครับ หลายคนอยากจะถอนเหรียญอยากจะกดเหรียญมาขายกันแล้วนะครับทำยังไง dev เขาก็บอกวิธีมาด้วยนะครับ ว่าคุณก็ต้องไปกดเองในบล็อกนะครับ โดยวิธีการนะครับ วันนี้ก็เนี่ยผมจะมาคุยเรื่องนี้แหละเดี๋ยวเพื่อให้ท่านระหว่างที่รอ beta ออกมานะครับ ก็ไปกดกันก่อนนะครับอ่าวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมมาดูดูในเกมก่อนได้นะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น สาม ดี เนี่ยมัน มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะเขาอัปเดต beta ยังไม่เสร็จนะครับนะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย หายหมดนะครับ ของไม่มีอะไรเลยกด Harvest ไม่ได้กดเคลมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเกมไม่ต้องเข้ามานะครับ ถ้ายังไม่เปิดนะครับอ่ะปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ ให้เรามาดูใน Discord ของเอ่อ เกมก่อนนะครับ นี่ที่เขาเพิ่งเพิ่งแจ้งมาเมื่อกี้มีสอง สองหัวข้อนะหัวข้อหลังก็มีผิดพลาดอะไรกันนิดหน่อยก็ว่าไป ให้มาดูข้อหนึ่งตรงนี้ให้ดูตรงนี้ครับ use to use block นะครับ ก็คือให้เราเข้ามาในบล็อกตรงนี้นะครับเขาให้เขาเข้ามาล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการ stake building เรามีอะไรที่เป็น building เราก็ stake ให้หมดเลยนะครับ stake animal นะครับ animal ตัวไหนก็ stake กันไปให้หมดเลยให้ครบกับ building ให้พอเพียงพอนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาใช่ไหมครับ เราก็มา harvest animal harvest garden harvest garden กันนะครับ harvest เสร็จแล้วเราก็กดเคลมได้เลยนะครับ ทีนี้ทำยังไงไปดูกันนะครับ พอเรากดลิงก์นี้มานะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้นี่เป็น farming game นะครับ เป็นหน้านี้นะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรง stake building ก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ stake building ทำยังไงก็ให้เรากรอกตัว account ของเราเข้าไปใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ไปเอาเลข ไอ ดี ของ building ตัวนั้นๆมา อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณมีคอก คอก คอกห่าน ตัวนี้นะครับให้คุณกดเข้าไปนะมันก็จะโชว์เลข access ของเราตรงนี้นะ เป็นเลข ไอ ดี ให้ copy มานะครับ แล้วก็มาใส่ในช่องนี้ ใส่เสร็จก็กด submit transaction ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมทำแล้วนะครับ คุณมีกี่ข้อคุณก็กดให้หมดเลยนะครับ คำนวณด้วยว่ามันพอเพียงพอกับจำนวนสัตว์ของเราหรือเปล่า มันพอดีอยู่ไหมนะครับ อ่ะพอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ stake animal นะ stake animal เนี่ยมันมี สอง อย่างก็คือให้เราเอา ไอ ดี ของคอกมาใส่ด้วย เราจะใส่สัตว์ตัวไหนลงไปในคอกไหนนะครับ เช่นถ้าเป็นไก่ เราก็ใส่ ไอ ดี ของ coop เดี๋ยวเราต้องไป stake ในนี้ก่อนนะ เราก็ใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปว่าไก่ตัวเนี้ยเราอยากให้อยู่ในคอกนี้นะครับ ซึ่งสมมติคอกนี้มันจุได้ สี่ ตัว เราก็ไม่ต้องเปลี่ยน ไอ ดี คอกนะครับ เราก็เปลี่ยนแค่ ไอ ดี ไก่ ใส่เข้าไปสัก สี่ ตัว สี่ ครั้งนะครับ ก็คือใส่ตัวที่หนึ่งนะก็กด submit นะครับ ใส่ตัวที่ สอง ก็กด submit นะครับ เรื่อยๆ จนเต็มคอก สัตว์ตัวอื่นก็เช่นเดียวกันครับ stable ใส่หมูอะไรเงี้ย ใส่ให้ครบนะครับ อ่า ประมาณนี้ คำนวณให้ดีนะ stable เนี่ย อ่า ถ้าเป็น เป็น common เนี่ยคุณก็ใส่ได้แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนทุกตัวเลยถูกไหมถ้าเป็น rare ก็ใส่ได้สองตัวนะครับ ก็คอกตัวหนึ่งก็ใส่ตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้สองครั้งอ่าแค่นั้นเองนะพอเสร็จปุ๊บคุณก็รอครับว่าสัตว์ตัวไหนใช้เวลากี่ชั่วโมงในการเคลมในการเก็บผลผลิตใช่ไหมครับ สมมติไก่เนี่ยไก่เนี่ยมันสามารถเก็บผลผลิตได้ทุกชั่วโมงนะพอครบชั่วโมงปุ๊บคุณก็มาที่ตรงนี้นะครับไก่ Animal นะครับปุ๊บ ถ้าคุณจะเคลมทุกสามชั่วโมงเคลม garden กดตรงนี้นะครับแล้วเอาเอาเลข garden มาใส่แล้วก็กดเคลมนะครับกด harvest submit ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดคุณจะเคลมสัตว์อย่างเงี้ยอ่าสมมุติผมอยากจะเคลมไก่นะครับอันเนี้ยผมจะมีเหลือ ไอ ดี ไก่อยู่ตัวหนึ่ง อ่าผมจะเคลมไก่นะครับก็มาที่ harvest animal นะครับ ใส่ ไอ ดี ไก่ลงไปนะครับแล้วก็ ให้ดูให้ตรงนะครับ harvest animal ใส่ ไอ ดี ของ animal นะครับแล้วก็กด submit นะครับอันนี้คือการ harvest นะครับ เหมือนกดที่ปุ่มมอไซค์สีแดงครับแล้วก็แก approve นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับคุณก็ทำให้หมดเลย harvest ให้หมดเลยทุกตัวนะครับทีละตัวทีละตัวนะครับยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากได้ตังก็ก็ต้องทำนะ <laughs> อ่าพอเสร็จแล้วให้คุณมากดเคลมนะครับทำทุกตัวเสร็จแล้วนะคุณมากดเคลมนะครับอย่าลืมกระเป๋าเนี่ยแต่มันไม่หายไปอยู่แล้วกระเป๋าเราใส่ไว้ทีเดียวนะครับปุ๊บ ก็กดเคลม ปุ๊บ อ่าตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่สิบห้าใช่ไหมเมื่อกี้ผมเพิ่งกดเคลมไปนะครับ ผมลืมให้มาดูตอนแรกนะครับเอามาดูตอนนี้ก็ยังทันนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเหรียญที่เรากดเคลมไปเนี่ยมันก็จะมาซึ่งผมลองกดดูแล้ว มันไม่คูณสองอ่ามาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเป็นยี่สิบแล้วเมื่อกี้สิบห้านะครับ มันไม่คูณสองนะมันยังไม่คูณสองผมคิดว่ามันจะคูณสองก็ต่อเมื่อเบต้ามานะครับก็เนี่ยครับคือก็ประมาณนี้นะเราก็สามารถที่จะเอาเหรียญไปขายได้เอาขายเลยแล้วกันเอาบึกยี่สิบเหรียญโอ้ได้เก้าแว็ก <laughs> เก้าแว็กเท่าไหร่ ร้อยกว่าอู้ก็ได้อยู่นะครับเออผมก็กดขายเลยนะครับ ปึ๊บ เผื่อคันไม้คันมือครับรอมาอยู่ตั้งหลายวันแล้ว สองสามวันแล้ว ไม่ได้ขายเลยนะครับอ่านี่ผมก็ได้มาแล้วตังค์นะครับเอ่อก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่อ่าอยากจะเคลมก่อนนะครับตอนนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับก็โอเคคลิปสั้นๆนะครับเผื่อได้รีบไปทำกันได้รีบไปโกยเงินออกมาก่อน <laughs> นะครับเบต้าเปิดค่อยว่ากันนะครับจะบงจะบอทอะไรก็ค่อยว่ากันนะโอเคครับฝากไว้แค่นี้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาใหม่มาดูใหม่ก็กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อสนับสนุนช่องของผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ